สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้ปล่อยขบวนยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ค่ะ ลงพื้นที่สำรวจและให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ 10 จังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบ ที่สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี พลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ค่ะ ผู้อำนวยการ สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ท่านได้เป็นประธานตรวจความพร้อมและปล่อยขบวนยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ ให้โอวาทกำลังพลที่ออกปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 10 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งในวันนี้ค่ะเป็นการตรวจความพร้อมและปล่อยขบวนยานพาหนะและยุทโธปกรณ์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจกำลังพลที่ออกปฏิบัติงาน หน่วยก็ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยนะคะ และชุดปฏิบัติงานช่างจำนวน 30 นายด้วยกัน มียานพาหนะและยุทโธปกรณ์จำนวน 15 คัน ประกอบไปด้วย ยานพาหนะรถบรรทุกน้ำ รถผลิตน้ำดื่ม รถขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล รถขุดเจาะบ่อน้ำตื้น รถพัฒนาบ่อน้ำบาดาล รถกึ่งพ่วงชานต่ำ รถปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัย และรถยนต์บรรทุกสัมภาระเครน ออกให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัย และงานตามแผนงาน โครงการประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะ
ค่ะสำนักงานพัฒนาภาค 2 ค่ะหน่วยบัญชาการทหารพัฒนารับผิดชอบพื้นที่ 10 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะโดยมีหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 ถึง 26 ค่ะเป็นหน่วยขึ้นตรงรับผิดชอบในพื้นที่ต่างๆมีหน้าที่ในการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนค่ะทั้งยามปกติตลอดจนภัยพิบัติต่างๆก็จะออกช่วยปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ยังขาดโอกาสและได้รับความเดือดร้อนในการดำรงชีพค่ะที่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่และต่อประเทศชาติก็ทำให้ประชาชนนะคะอยู่ดีมีสุขนักรบสีน้ำเงินค่ะต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาสสำหรับงานโครงการที่หน่วยให้การช่วยเหลือนะคะได้แก่งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมค่ะงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ขุดเจาะบ่อน้ำตื้นขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลค่ะและพัฒนาบ่อน้ำเพื่อให้ประชาชนนะคะมีความสะดวกในการเดินทางมีแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและเป็นน้ำเพื่อการเกษตรอย่างเพียงพอพัฒนาส่งเสริมกลุ่มอาชีพและเกษตรผสมผสานค่ะให้ประชาชนนะคะอยู่ดีกินดีค่ะ